มามามา ดีจ้ะทุกคน อยู่ในเกม เรื่องราวยอดโจรสลัดปะวะ เออ น่าจะใช่ละ High Sea Saga เออ ชื่อเกม ชื่อเกมนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ลืมแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวลืมแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ช่างมันคุณช่างมัน เรามาต่อจากเอ่อครั้งที่แล้วดีกว่า ครั้งที่แล้วเรามาตีไอ้รังโจรสลัดใช่ป่ะจะเราจะตีมันต่อจนกว่า quest มันจะหมด ผมไม่รู้มันจะหมดตอนไหนอะประเด็น quest หน้าใหม่ อ๋อเลือกทีมเหรอ อ๋อ เดินทางเลย วันนี้มีไปสามคนแล้ว มีลูกเรือเพิ่มมาอีกสองอะ ผมไม่รู้ว่า part ที่แล้วอะ เสียงเสียงเกมมันดังกว่าเสียงพูดผมหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวดู part นี้ว่า อะไรอ่ะ เอ้าไอ้ห่า อ้าว คืออะไรวะ อ๋อกำลังออกมา ตกใจนึกว่าเข้าดูไม่ได้ เอาไปแล้วจ้า ไม่มาคนเดียววะ หีบรังที่หนึ่งดูดูทางด้านซ้ายบนนะคุณ ไอ้เกมนี้มันเล่นเรื่อยๆอ่ะ เล่นเพลินๆ ดูแล้วนะน่าจะเล่นถ้าเอาเล่นเพลินๆอ่ะ เรียบร้อยตีแล้ว <laughs> นั่นมันโจรสลัดที่ก่อความวุ่นวายให้อาณาจักรอาณาเขตเอออาณาเขตของเรานี่นา เตรียมตัวเป็นปุ๋ยได้ เหมือนเปรี้ยงอ่ะ มีตัวอะไรบ้างเนี่ย เรียบร้อยแมงป่องเหรอวะ เป็นปุ๋ยไปซะ ชาร์จกันชาร์จเปี้ยงอ่ะล่วงไปอีกหนึ่ง เอาดิ ดุกดิกดุกดิกนะเหรอ ก็ได้แล้วได้เจ้าชนะแล้ว ปักธงจ้า เปี้ยง ได้รับสามชิ้น ดูจะมีของอะไรบ้าง ผักสด ผักสด ได้ลูกเรือเพิ่มหนึ่งคน ยามยามยามเรียกยาม โอเค level up เฮ้อ เออ level up แล้ว ประชาชนเพิ่มหนึ่งครับ ว้าวเราพบของอย่างอื่นอีกด้วย ได้เงินสองร้อยป่ะ กลับจ้าเดินทางกลับทำทำ quest ต่อไปคนทำเลย อย่ารีบร้อนรีบออกเลยเอาเดินทางด่วนเลย ไม่ทันที่ถึงฝั่งนี่วนกลับวนเรือกลับมาแล้ว เฮีย ตายแล้วเดินยองเดินหีบที่หนึ่งเก็บมา ไอ้ผักสดนี่มันใช้ up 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 เอ่อ up level up ลูกเรือวะถ้าจำไม่ผิด อืมสลามเหรอ ผมเรียกสลามแล้วกันไม่รู้มันชื่ออะไร เมื่อกี้กี่เปอร์เซ็นต์มันเดินมากี่เปอร์เซ็นต์วะห้าสิบหรือหกสิบวะ อะไรอ่ะ อะไรเวลสามอ่ะ สับไปทีเรียบร้อย อ๋อยังเดินยังไม่ถึงห้าสิบเลยแสดงว่ามันมีมากกว่านี้เว้ย ได้หีบที่สาม อ้าวนี่ไง ดูดิมันจะ ท้าเราว่าอะไร พวกเราไม่ได้อ่อนแออย่างที่เจ้าคิดหรอกนะ เข้ามาเลย อะไรมีตัวอะไรฟ้าๆเพิ่มเข้ามาด้วยวะน่ะ เอ้าทำไมตัวนั้นสีแดงอ่ะ ทำไมมีแสงสีแดงจากตัวด้วยวะอัศวินอ่ะ ตีผ้าเลยกู ไปยังเขาให้ยี่สิบ damage ไปยังเขาให้ยี่สิบห้าแตกไปหนึ่ง ไอ้ slime ball slime เขียวๆอ่ะ สลามเขียวสลามฟ้ากูเรียกงั้นอ่ะ ไม่รู้จักชื่อเว้ย โอ้ย เรานี่มันอ่อนแอจริงๆนะ ปักธงไปเยี่ยง มันเล่นเพลินแล้วกินเวลานานมากอ่ะบอกเลยคนเกมเนี่ยเกมเนี่ย ผมว่ายิ่งไปไกลๆแม่งยากแน่ๆ ถั่วยามเช้า ห้าสิบห้า ห้าสิบสาม จี แปดสิบเก้า จี ห้าไอ้ร้อยห้าสิบสี่ จี นั่นกันอย่างเดียวยามได้ยามมาหนึ่งคน เนื้อเหรอเนื้อจะกินได้เลเวลสาม โอ้เวลเกือบอัพนะ ได้ยามาหนึ่งคนวะเฮ้ย จ้างมันลูกเรือไหมเออจ้างมันลูกเรือดีกว่าคุณ หรือว่าไม่วะ เออ สามารถเคลื่อนที่ทำงานได้ เออจ้างมันลูกเรือคนแล้วกัน รบกวนด้วยยินดีต้อนรับเข้าร่วมต่อสู้อย่าไม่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  ว้าว เราพบของอย่างอื่นอีกด้วยโอ้ยได้เงินมาแล้ว มี quest ใหม่ขึ้นมาบอสเหรอเอารออะไรอ่ะ เราเดินทางไปดิ ตีผมบอกเลยตียาวๆอ่ะบอกเลย ตียาวๆ ไอ้รังเนี้ย หรือไม่ผมก็อาจจะมาเล่นนอกรอบบ้างนิดๆหน่อยๆเพื่อจะได้ไม่เสียเวลากินคลิปไงกินเวลาในคลิป อืมเริ่มหนักอยู่นะเริ่มหนักแล้วนะ เริ่มเริ่ม เริ่มเริ่มเข้าเนื้อแล้วนะ แรงอัพ อืม อ้าวน่าเหรอ เปล่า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  ผมขอเลื่อนดูอ่ะนู่นมัน เออ นี่มันยังตีอยู่ จะเลย กินน้ำ อารมณ์เข้าไป <coughs> ชนะ โหยตีหลายหลายด่านอยู่เนี่ย เจออีกแล้ว ต่อสู้บอส เฮ้ย เจ้านะคิดว่าจะสู้ชาวประมงอย่างเราได้เหรอ จะจับเจ้าเสียบไม้ไอ้จะจะอะไรวะจะจับเจ้าเสียบไม้ปิ้งให้ดูเลย ถูกอ่านถูกแล้วนี่หว่าจะเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวไหมวะ ลิ้นพันกัน อย่างนี้ละคุณ ผมอ่านเลยพวกเนี้ยแม่งลิ้นชอบพันกันตลอดเลย อุ้ยเข้าเนื้อเนี่ย อุ้ยเข้าเข้าเข้า หืม แตกไปสองเฮ้ยได้ดาบใหม่แล้วนะเอาเฮียกูก็แตก โอ้โหสัตว์คุณ ตายห่าแล้วทีเนี้ย เอื้อเฮ้ยมันตีพลาดมันตีพลาดหนึ่งมันตีพลาดหนึ่งเยี่ยเงินเท่ากันเลยไม่ใช่ไม่ใช่เลือดเท่ากันเลยพลาดพลาดมันตีพลาดเขาอีกยี่สิบสี่เอ้ยเสียบโอ้ยแตก ตายห่าแล้วกู โอ้โหแตกว่ะคุณนี่อ่ะ จะเดินต้องไปอัพตัวก่อนแพ้ แย่แล้วทีมเราไม่แพ้ฉันแล้ว แต่ไม่เป็นไรหากใช้เหรียญตานี้แล้วก็ จะสามารถเล่นต่อได้ต่อจากเดิมโดยที่ฟื้นอะไรที่ฟื้นฟูหลังจนเต็มอีก แต่หากว่าเลือกจะยอมถอยทัพแล้วสมบัติที่เก็บได้ระหว่างการต่อสู้จะหายไปทั้งหมด เพราะงั้นระวังด้วยล่ะ คุณสามารถพาลูกเรือไปเก็บเลเวลที่อื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาที่หลังได้ ไม่ไม่ถอนตัวดีกว่าคุณ เดี๋ยวมาตีใหม่เอา แล้วเราจะไปเก็บเลเวลที่ไหนวะ ขอดูใต้เรือเนี่ย ทำไมลูกเรือมันนอนพื้นวะเนี่ย ไม่มีที่นอน แล้วแล้วกูจะ แล้วกูจะสร้างที่นอนยังไงวะเนี่ย แล้วกูจะสร้างที่นอนให้ ให้ลูกเรือกูยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวช่างมันเถอะคน เดี๋ยวไปแผนที่โลกกัน ออกเดินทางในที่สุดก็ได้ออกไปล่องเรือแล้วนะ ได้สูดกลิ่นทะเลรู้สึกได้ถึงคลื่นที่ซัดเข้าหา ผมนี่ตื่นเต้นสุดๆไปเลย บนท้องทะเลนี่เราไม่สามารถรู้ได้เลยเมื่อไหร่จะถูกโจมตีเพราะงั้นควรเตรียมตัวเลือกทีมจมจู่โจมให้พร้อมเพื่อคอยรับมือ จะว่าไป คุณรู้ไหมว่า ต่อให้ไม่ได้เล่นเกมอยู่เรือก็จะคงเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะ อะแฮมได้เวลาออกเรือได้ แล้วไงต่อวะคุณ ล่องเรือคุณล่องเรือ ดูด้านบนซ้าย ไว้คุณรอเวลา ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเล่นไม่ค่อยจะเป็นอ่ะ สี่สองเปอร์เซ็นต์ละสี่ห้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราได้มาถึงเลเวลสองบริเวณ ที่ยังไม่เคยถูกสำรวจ อยากลองเดินทางสำรวจ จังเผื่อว่าจะเจอเข้ากับเกาะใหม่ๆว่าน้ำลายแตก ในระหว่างการสำรวจนั้นหากถูกโจมตีโดยศัตรูแล้ว หากสมาชิกหากสมาชิกทุกคนเกิดพ่ายแพ้แล้วก็ ภารกิจการสำรวจก็จะล้มเหลวเพราะฉะนั้นจึงควรเตรียมตัวให้ดี ได้เวลาทำการ สำรวจแล้วเลือกสมาชิกที่จะส่งลงไปร่วมต่อสู้กันเถอะ อันไหนดีวะ นี่แหละ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ศัตรูบุกขึ้นมาด่านฟ้าเรือของเราแล้ว ทีมจู่ๆของเราได้ยินเสียงเตือนภัย แล้วตอนนี้กำลังเตรียมตัวเพื่อไปจัดการผู้บุกรุกอยู่ เรามาดูพวกเขาต่อสู้กันเถอะ ชงเชงชงเชง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เยอะนะ เออนั่นไปช่วยกันไปช่วยกันชั้นล่าง เฮ้ย อ๋อมันมาสำรวจแม่งก็ได้แม่งได้ของเยอะอยู่นะคุณ ชิบหายแล้ว แล้วถ้าสมมติกูอยากจะ เฮ้ยมันน่าจะตีเสร็จครบร้อยแล้วผมว่า พัก พัก เฮ้ยมันเอาเรื่องอยู่นะคุณเฮียไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นง่ายๆเลยเนี่ย ไม่ได้เล่นง่ายๆเลย ไม่ง่ายอย่างที่คิด นู่นน่ะสลามเขียวอยู่ข้างล่างอ่ะ สับหืม เลือดก็จะหมดแล้วอ่ะ ดูเลือดดิ เออ หมดแล้วมั้งสู้บอสอีก ไม่ไม่ปืนใหญ่ไม่เอา โหตายห่าแล้ว ถ้าคิดว่าเป็นแค่ปู แล้วจะดูหวานปูแล้วก็ แกได้พ่นฟองเต็มปากแน่ เชี่ยคุณตัวผมมันจะแตกว่ะ โอ้โหเอ้ย ไอ้เหี้ยออกมานอกนี่แม่ง แม่งยากแม่งยากจริงว่ะคุณ มันต้องรอเลเวลลูกเรือเราอะเลเวลเลเวล เราต้อง up level เวลทหารเราให้ ให้สูงกว่านี้นิดนึงอะ มันเริ่มยากแล้วมันไม่ได้ตีง่ายแล้ว ดูดิ อีกทีนึงเหอะ ซับ โดนกูจับย่างกินแน่มึง แรงอัพ กอกแกกกอกแกก การต่อสู้ที่ผ่านมา ได้แสดงผลออกมาแล้ว การสะสมเกรดแรงเหรอ จากการเอาชนะศัตรูและมอน monster และและ monster ได้นั้น ทำให้ rank กองเรือเพิ่มขึ้นแล้ว สตา stamina ป่ะวะเออ stamina สูงสุดจะเพิ่มขึ้นทุกๆสาม rank ที่คุณได้รับ ซึ่งนั่นจะทำให้คุณไปยังสถานที่อื่นๆเพิ่มขึ้นได้ จุดๆๆ ผมน่าพูดถึงเรื่องก่อน ตั้งนาน อะไรวะผมผมน่าพูดเรื่องถึงเรื่องก่อนตั้งนานแล้วแต่คุณควรทำการเลือกเข้าไปอยู่ในเมนูแล้ว save บ่อยๆนะ ระบบจะทำการ save เองอัตโนมัติเป็นระยะแต่อย่าลืม save ก่อนออกจากเกมด้วยล่ะ เอาล่ะไปกันต่อเถอะ โอ้น้ำลายเต็มจอเลย หนึ่งชิ้นเหรอ อะไรอะ เบอร์รี่ อะไรตีได้ของเยอะแยะได้เบอร์รี่อันเดียว ได้วะ โอ้เปิดใหม่แล้วว่ะ ค้นพบน่านน้ำทะเลใหม่แล้ว ดูเหมือนจะพบเกาะใหม่ ผมว่าเรากลับดีกว่า เดินทางกลับคุณเดินทางกลับ แล้วมันเก็บโอ้ยสะอึกแล้วมันเก็บไงของมันเรือ โอ้ยสะอึก ค้นพบเกาะแล้ว อ๋อบ้านเราใช่ใช่เดินทางกลับบ้านด้วย ถึงแล้ว โอ้ ดูเหมือนจะทำภารกิจเป้าหมายไปสำเร็จแล้วนะ ดีมากรางวัลนี้เป็นสิ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ โอ้ แล้วกูกดรับยังไงล่ะครับเนี่ย อ๋อมันจะให้อย่างนี้เหรอ ความเร็วของเรือเพิ่มหนึ่งระดับ วัตถุโบราณแหวงแห่งชีวิต ลูกเรือทุกคน เอช พี เพิ่มยี่สิบ มีลูกเรือห้าคนรับเหรียญตาจำนวนสองเหรียญ สงสัยตอนโต้รุ่งคิดหาภารกิจ ให้เจ้าทำเพิ่มอีกสักอีกแล้วสินะ checkpoint ก่อน checkpoint การเล่น เอาไม่เอาไม่ไม่ดูไม่ดู ดีจังที่ได้กลับมายังฐานคิดถึงจังเลยลูกเรือทั้งหลายจะลงไปที่เกาะเพื่อเติมเสบียงเพราะ เพราะงั้นควรแวะกลับมา อะไรวะ เพราะงั้นควรแวะกลับมา หากว่าเสบียงเริ่ม อะไรคุณกดอีกแล้ว อีกอย่างหนึ่งดูเหมือนราชาดูจะอยากพบพวกเรานะพยายามทำภารกิจให้รู้เรื่องมากที่สุดเพื่อรับ ของรางวัล เออดูใต้ล่างนะ แล้วมันก็ไม่คิดจะทำ ด่านฟงด่านฟ้าให้เลยเหรอวะเนี่ย ไม่ใช่ไม่คิด ผมก็ไม่รู้มันทำที่นอนยังไงอ่ะ ลูกเรือไม่มีที่นอน อ๋อเนี่ยเหรอเสบียง อะไรวะ อืม โอ้ย เฮ้ย โอ้ย สำรวจก่อนคุณสำรวจก่อน ช่างมัน อ่าขึ้นดาดฟ้าไหนอันนี้เราเสร็จยัง ผมว่าผมต้องอาจจะเล่นนอกรอบก่อนป่ะคุณ เพื่อ up level ทหารผมก่อน เล่นนอกรอบสักนิดนึงอ่ะ โอเค นี่ก็กินเวลามาเยอะมากพอแล้ว ไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันคน เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำ quest นู่นนี่นั่นต่อแล้วกัน อาจจะต้องออกท่องทะเลไปแสนไกล โอเค ไว้เจอคลิปหน้า แล้วเจอกัน เย้